เย้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตัวผมพี่ Gamegakgak นะครับ ซึ่ง <coughs> เสียงรถดังจังวะ ก็นะครับ วันนี้นะผมทำให้ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าอยู่ทำงานนะครับผมจนดึกดื่นเลยนะครับ ก็ เลยออกมาหาข้าวกินนะครับ ซึ่งทำให้ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ข้าวแม่งเลยครับเกือบจะ2 ทุ่มแล้ว ทำให้ผมน่าจะลงคลิปไม่ทัน ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะ เสียงรถดังมากครับ ก็ข้าวมันไก่อร่อยดีครับ ก็ <coughs> วันนี้น่าจะเป็นคลิปนี้ที่ได้ลงนะ คลิป นะครับ กินข้าวมันไก่ครับ อร่อย ทำงานครับผมทำงานจนดึกครับเลย ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม แล้วก็ขออภัยครับ คนที่กำลังจะรอดูนะ ดูคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับดูข้าวมันไก่ก่อน2 ทุ่มแล้ว โอเคเนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะได้ลงตามปกติแหละมั้งนะโอเค งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ครับผมโอเคไปละ